สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวเรื่องของมุมมองบริการในการใช้ชีวิตนะครับนะท่ามกลางนะครับเหตุปัจจัยที่ผันผวนแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยที่เป็นลบนะครับที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะซึ่งแน่นอนครับมันยังความนะครับความทุกข์นะความเครียดนะความวิตกกังวลนะมาแก่ผู้คนนะจำนวนไม่น้อยนะครับในประเทศไทยและรวมถึงทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้จึงมาชวนคุยกันว่านะทำอย่างไรนะครับจึงจะทำให้เรานะมีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถเข้าใจโลกใบนี้แล้วก็สามารถฝ่านะครับข้ามพ้นนะครับอุปสรรคปัญหาในท่ามกลางวิกฤตนะเหล่านี้ไปได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าใจคำว่ากรรมก่อนนะกรรมก็คือการกระทำของมนุษย์นะเราก็เรียกว่ากรรมนะแปลว่าสมมติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเรานะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือการทำการงานการลงทุนถูกไหมครับเราก็ต้องมีความคิดขึ้นมาก่อนนะเมื่อมีความคิดขึ้นมาเราก็พิจารณาไตร่ตรองนะบางท่านก็จะใช้สติปัญญามากหน่อยบางท่านก็ใช้สติปัญญาน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนมากก็ต้องมีการพิจารณาไตร่ตรองก็เป็นส่วนน้อยนะบางทีก็ทำไปด้วยความวู่วามหรือว่าใช้สัญชาตญาณของโลภโกรธหลงเนี่ยนำไปเลยนะ เพราะฉะนั้นกรรมที่ทำมาของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันนะเพราะว่ากรรมที่ทำไปนะด้วยสติปัญญาก็ให้ผลแบบหนึ่งนะกรรมที่ทำไปด้วยการที่มีสติปัญญาไม่รอบคอบก็ให้ผลแบบหนึ่งกรรมที่ทำไปโดยไม่ใช้สติปัญญาเลยก็ให้ผลอีกแบบหนึ่งนะเพราะคำว่าสติปัญญาเนี่ยแปลว่าศีลธรรมนั่นเองนะศีลธรรมก็คือความมีเหตุผลจากเหตุสู่ผลกฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์อันนี้คือศีลธรรมนะดังนั้นถ้าเรามีสติปัญญาเราสามารถเข้าใจกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดีนะคำว่าทำดีได้ดีนะทำไม่ดีได้ไม่ดีคือทำเหตุ เหตุก็คือสิ่งที่เราได้กระทำลงไปก็เรียกว่ากรรมนะเพราะฉะนั้นแต่ละคนมีกรรมเก่าเนี่ยซึ่งทำมาไม่เหมือนกันนะคำว่ากรรมเก่าไม่ต้องย้อนไปถึงอดีตชาตินะบางท่านบอกโอ้โหย้อนไปถึงชาติที่แล้วย้อนไปถึง2ชาติที่แล้วนะ5ชาติที่แล้ว ไม่ต้องขนาดนั้นครับเอาแค่ชาติปัจจุบันก็พอ นะเวลาเราเห็นข้อมูลข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม และเรามีปริยาโต้ตอบอย่างไรนะในสิ่งที่เรารับทราบนะรับรู้ผ่านทางตาทางหูของเราเมื่อเราดูข่าวทางด้านการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ย เรามองเห็นภัยไหมนะเรามอง ชีวิตด้วยความไม่ประมาทไหมนะเรามีการตัดสินใจนะครับเมื่อใช้พินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาหรือไม่นะถ้ามีเนี่ยมองรอบคอบขนาดไหนนะมองกรณีต่างๆเนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยผมต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยถ้าเราฟังคำสอนในพุทธศาสนามากๆเนี่ยนะพระพุทธเจ้าจะสอนถึงเรื่องของความตายนะครับหรือมรณานะครับซึ่งพระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราระลึกถึงบ่อยๆนะทำให้ชีวิตเราไม่ประมาทนะเรียกว่ามรณานุสตินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะว่าทำไมผมถึงพูดบ่อยๆ พูดซ้ำๆหลายครั้งนะในช่องนะ YouTube ของผมเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยพูดจนกระทั่งผมกล้าบอกทุกท่านได้เลยนะบางทีหลายคลิปผมเนี่ยนะเป็นป้ายเหลืองไปติดๆกันนะครับนะเพราะว่าบางที ก็พูดยากนะครับคือในทางโลกเนี่ยเขาพยายามจะพูดอะไรที่มันบันเทิงสนุกสนานนะแต่ว่าในพุทธศาสนาเนี่ยจะพูดถึงความจริงหรือเรียกว่าสัจธรรมเนี่ยเพื่อให้ผู้คนไม่ประมาทนะครับและมีสติปัญญาในการดำรงชีวิตนั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ยบางทีเราพูดไปนะครับเราเป็นความมุ่งหวังปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ใช่ไหมแต่ว่าอาจจะมีคนบางกลุ่มนะคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยจะมองว่าเรามองโลกในแง่ร้ายนะก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะมันก็อยู่ที่สิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเข้าใจนะครับ ของการเกิดมาในโลกมนุษย์นะว่าเราเห็นภัย ทางด้านสิ่งต่างๆรอบตัวเราการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินมากน้อยเพียงไรนะเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทมากน้อยเพียงไร เมื่อเราตัดสินใจไปนะหรือใช้สติปัญญาไปนะในการกระทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันเรา การเรียนการศึกษาการทำการงานการลงทุนนะการดำรงชีวิตเนี่ยนะครับนะ มันก็ส่งผลเป็น วิบากนะคือผลของกรรมนั่นเองซึ่งแน่นอนครับถ้ากรรมเก่าที่เราทำมาไม่เหมือนกันใน20ปีที่แล้วนะใน10ปีที่แล้วใน5ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ย่อมส่งผลนะซึ่งก็คือกรรมนะที่แตกต่างกันไปในปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นท่ามกลางปัจจุบันเนี้ยที่เราฟังข่าวเหตุปัจจัยภายนอกนะที่ผันผวนเนี่ยแน่นอนครับ บางท่านก็มีสารภาพนะทางด้านการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินเนี่ยที่รู้สึกว่าไม่กระทบอะไรนะเรียกว่าชิลๆสบายๆอาจจะการงานยังมั่นคงอยู่นะยังมีรายได้อยู่นะครับที่มากกว่ารายจ่ายมีเงินเก็บนะมีเงินออมมีการลงทุนที่ยังกำไรอยู่นะแต่บางท่านเนี่ยนะครับอาจจะอ่วมเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการงานก็หดหายการค้าขายก็หายหมดนะเรื่องของ การทำธุรกิจธุรกรรมเนี่ยก็ไม่ได้กำไรนะบางท่านขาดทุนชักเนื้อเงินเก็บเงินออมก็หดหายนะครับนะลงทุนอะไรก็ดูเหมือนจะทิศทางไม่สวยเลยใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเกิดจากเขาเรียกว่ากรรมเก่าที่ทำมาไม่เหมือนกันนะเพราะว่าบางท่านเนี่ย สมัยก่อนนะครับอาจจะ เขาเรียกตั้งใจเรียนหนังสือนะตั้งใจทำการงานนะครับพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะก็สามารถที่จะไปลงทุนไปทำสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วทำให้มันเจริญงอกเงยได้นะแต่บางท่านเนี่ยนะครับอาจจะประมาทนะอาจด้วยความโลภความหลงอะไรบางอย่างนะครับไปลงทุนบางทีลืมการกระจายความเสี่ยงทางการลงทุนไว้นะไปลงทุนด้านใดด้านหนึ่งหนักเกินไปมากเกินไปนะครับไม่ได้มองแผนระยะสั้นกลางยาวให้ดีอย่างเงี้ยนะมันมีเหตุผันผวน จากปัจจัยภายนอกนะทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินเนี่ยก็รู้สึกว่าหนักนะถูกผลกระทบ ที่แรงนะครับนะดังนั้นนี่คือความหมายของกรรมเก่านะที่ทำมาไม่เหมือนกันนะใน 20 ปีใน 10 ปีใน 5 ปีที่ผ่านมานะ มันผลก็แตกต่างกันนะครับแต่นะครับทุกท่านเนี่ยนะมีปัจจุบันเนี่ยเท่ากันนะแปลว่า เราสามารถที่จะเจริญภาวนานะคำว่าเจริญภาวนาคำว่าภาวนาในพุทธศาสนาเนี่ยมีความหมายอยู่2นัยยะนะก็คือสมถภาวนาก็คือการมุ่งทำจิตใจให้สงบนะเพราะว่าจิตใจสงบเนี่ยมันทำให้จิตใจได้พักผ่อนนะทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่านนะเมื่อจิตใจสงบเนี่ยถ้าเราเจริญวิปัสสนาภาวนาด้วยนะก็แบบว่าเราเห็น เหตุปัจจัยนะครับ ภายนอกนะที่เป็นรูปธรรมนามธรรมเนี่ยนะที่เรามองเห็นจับต้องได้รวมถึงนามธรรมความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของเราที่มากระทบจิตใจคือตัวรู้ของเราเนี่ยนะครับว่าเรารู้เราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นนะเราสัมผัสต่างๆนะหรือความนึกคิดต่างๆเนี่ย เราสามารถมองเห็นได้ว่านะสิ่งต่างๆที่มากระทบเราเนี่ย มันก็คือสิ่งที่เราเนี่ยนะได้ทำผ่านมานะเรียกว่าเป็นผลกรรมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่ได้ทำกรรมเก่าในอดีตมาเนี่ยนะด้วยบุญกุศลนะด้วยศีลธรรมเนี่ยมันผลมันก็จะดีกว่านะคนที่ทำกรรมเก่านะมาด้วยอกุศลหรือว่าโลภโกรธหลงนะซึ่งก็จะส่งผลทำให้ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่านะหรือว่า ประสบพบกับสิ่งที่ไม่ดีมากกว่านะ แต่ว่าตัวใจเราเนี่ยนะเราสามารถฝึกฝนมันนะที่อยู่ที่ปัจจุบันให้มีสติให้มีปัญญาขึ้นมาได้นะเราก็จะสามารถรู้นะเห็นนะไม่ว่าจะเป็นกรรมเก่าที่เราทำมามีความผิดพลาดที่ตรงไหนนะแน่นอนเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะครับแต่เราทำที่ปัจจุบันใหม่ได้นะโดยการที่ว่ามีสติปัญญาอยู่กับปัจจุบันนั่นเองเราก็พิจารณาที่เหตุนะครับเหตุอะไรที่เราเคยทำผิดพลาดมาเราก็แก้ไขที่เหตุเราก็คาดหวังได้ว่าผลนะก็จะดีขึ้นนั่นเองดังนั้นนะครับทุกคนเนี่ยมีปัจจุบันที่เท่ากันนะอดีตอาจจะไม่เท่านะอาจจะแตกต่างนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเท่ากันนะเราสามารถฝึกเจริญสติปัญญาด้วยการเจริญภาวนานะซึ่งมี2แบบอันนี้บอกนะครับเรียกว่าสมถะภาวนาคือมุ่งทำจิตใจให้สงบนะสะสมกำลังในจิตใจพอมันสงบเราก็เจริญวิปัสสนาภาวนาก็คือจะมีสติปัญญาเข้าใจเหตุปัจจัยทั้งภายนอกภายในทั้งรูปธรรมนามธรรมเนี่ยเราก็ไปสามารถแก้ไขที่เหตุผลเราก็จะคาดหวังว่าจะดีขึ้นนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องไปท้อแท้นะครับไม่ต้องไปสิ้นหวังนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราย้อนอดีตไม่ได้นะ สิ่งที่ผมเห็นในปัจจุบันก็คือผู้คนบางทีเจอเหตุปัจจัยภายนอกเนี่ยพอขาดสติปัญญาจิตใจอย่างหดหู่ท้อแท้เศร้าหมองนะถ้าเป็นมากๆบางคนก็ตกถึงขนาดเป็น โรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันอันตรายนะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับกลับมาตั้งต้นด้วยการที่มีสติปัญญา ถ้าไม่มีต้องฝึกฝนขึ้นมานะเราเรียกว่าภาวนา ซึ่งแบ่งเป็นสมถะภาวนาทำจิตใจสงบ กับวิปัสสนาภาวนาทำจิตใจให้มันฉลาดนะครับ ให้มันรู้ เหตุผลตามที่มันเป็นจริง ที่สอดคล้องตามกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นั่นเองนะครับทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดี จากเหตุสู่ผลทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับก็ฟังดีๆนะครับ คัดสรรสาระประโยชน์ไปใช้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ